สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกันยายนนะคะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวมีดก่อนส่งของให้ลูกค้าค่ะ เอ่อ แม่ค้า เอ่อ ห่อ ห่อแล้วนะคะ ก็เลยเห็นชง เห็นทรงมีดไม่ชัดค่ะ ลูกค้าก็จัดไปสองเล่มค่ะ ชุดนี้ เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ไปทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ เล่มนี้ มีดพร้อมฝักค่ะ ชุดนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทหมดเลยนะคะ มีด ชุดนี้มีด แปดร้อยเก้าสิบ บาทหมดเลยค่ะ บวกฝัก ฝักไม้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะลูกค้า ฝักไม้ ชุดนี้ เล่มต่อไป ฝักไม้เมื่อกี้นี้ ส่งขอนแก่นค่ะ นี่ค่ะ เล่มนี้ เล่มนี้ จัดส่งปัตตานีค่ะ เล่มนี้ ชุดนี้แม่ค้าปล่อยออก แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ไปทางบวกเพิ่มค่ะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้ แม่ค้ารีวิวก่อนจัดส่งนะคะ เล่มนี้ไป นครปฐมค่ะ เล่มนี้ นครปฐม เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้หัวตัดค่ะ
แลมโบ้
แลมโบ้ เล่มนี้จัดส่งไป นครศรีธรรมราชค่ะ เล่มนี้ เล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้ เล่มนี้ สุราษฎร์ธานีค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไปทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ เล่มนี้ขัดขาวค่ะ เล่มนี้ไป เอ่อ ชลบุรี เล่มนี้ไปชลบุรีนะคะ แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ไปทางบวกเพิ่มค่ะ เล่มต่อไปค่ะ เล่มนี้ เล่มนี้จัดส่งไปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แปดร้อยเก้าสิบบาท ไปทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ เล่มนี้ค่ะ ใบยาว เล่มนี้แม่ค้าจัดส่งไปชลบุรีค่ะ ชลบุรีค่ะ เล่มนี้ ใบยาว น่าจะเกือบสิบสี่ สิบสี่นิ้วได้ค่ะ ใบยาว แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ไปทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ เล่มนี้ค่ะ เอ่อ ใบก็กว้างน่าจะไม่ถึงสองนิ้วค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แปดร้อยเก้าสิบบาท ไปทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ เล่มนี้ขัดขาว เล่มนี้ไปจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เล่มนี้ไปบุรีรัมย์ค่ะ บุรีรัมย์ แปดร้อยเก้าสิบบาท ไปทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทค่ะ เล่มนี้ค่ะ แม่ค้าก็ไม่ได้บอกขนาดสันนะคะ สันมีด เอ่อ ทุกเล่มที่แม่ค้าโชว์ไปนะคะ ประมาณเจ็ด เจ็ดมิลค่ะลูกค้า เล่มนี้ไปจังหวัดชลบุรีค่ะ เพราะว่า เอ่อ คลิปก่อนลูกค้าก็สอบถามให้ ให้แม่ค้า เอ่อ โชว์สันมีดแม่ค้าลืมนะคะ แม่ค้ารีบยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ สันก็ประมาณเจ็ดนิ้วค่ะ ประมาณเจ็ดนิ้วทุกเล่มค่ะ เล่มนี้ขัดขาวค่ะ เล่มนี้ขัดขาว เล่มนี้ไปกรุงเทพมหานครค่ะ เล่มนี้ไปกรุงเทพมหานคร ไปทางบวกเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่ เอ่อ รับชมคลิปนะคะ แม่ค้าก็รีบๆ เอ่อ แพ็คของส่งให้ลูกค้าค่ะ สันสันที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาก็คือสันก็ประมาณเจ็ด มิลนะคะลูกค้าแล้วก็ ฝักไม้มีค่ะลูกค้าฝักไม้ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ ฝักมีดก็ คิวตามคิวค่ะแล้วก็จะเร่งทำให้ ให้เร็วที่สุดนะคะแต่ถึงก็ช้าบ้างก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ว่าอะไรค่ะลูกค้าบอกว่าช้าก็ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้านครพนมก็ฝนตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ นครพนมฝนตกตกทั้งวันทั้งคืนเลยยังไงก็ ขับรถ ก็ให้ระวังด้วยนะคะเพราะว่าถนนก็ลื่นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแม่ค้าก็เหมือนเดิมค่ะจะรีบแพ็คของส่งลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากติดตามกด ไลค์ให้ด้วยนะคะติดตามผลงานด้วยนะคะแม่ค้าก็ จะเอาผลงานออกมาโชว์ให้ลูกค้าดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มันจะซ้ำซากเกินไปแล้ว